มีเรื่องอะไรมาฝากกันนะครับซันครับ
อย่างที่บอกไปนะครับไฮโซ Happening วันนี้มีเรื่องราวของนาฬิกาที่น่ารักแบ๊วๆเลยทีเดียวนะครับ <laughs> สนุปปี้ครับไปดูกันครับ
ครับ
สวัสดีค่ะพบกับแพรในช่วง ไฮโซ Happenings นะคะ และในช่วงนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารกันในแวดวงไฮโซและ Celebrities ทั้งในและต่างประเทศเช่นเคยค่ะ กับน้องแพรพิมพิสาจิราธิวัฒน์นะคะ ก็อย่างที่ทราบดีเธอก็ทำทำนู่นทำนี่อะไรของเธอหลาย ๆ อย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงดีเจหรืออะไร แต่สิ่งที่เธอชอบจริง ๆ นะคะ ก็คือทานผลไม้นะคะ ไม่รู้ว่าจะชอบทานลูกแพรเหมือนชื่อตัวเองหรือเปล่าค่ะ น่ารักสดใสฉบับทายาทคนโตของธีรยุทธ์ชนัดดาจิราธิวัฒน์นะคะ เจ้าสัวในเครือเซ็นทรัลสำหรับแพรพิมพิสาจิราธิวัฒน์แม้จะเป็นคนในสังคมไฮโซ พร้อมพ่วงท้ายด้วยตำแหน่งทายาทเซ็นทรัลแต่เธอคนนี้นะคะก็ยังหาประสบการณ์จากการทำงานในวงการบันเทิง ซึ่งรับทั้งละครดีเจ อีกทั้งนะคะ แพรยังกระซิบให้เราทราบด้วยนะคะว่าแกชอบทานผลไม้ค่ะ
อะไรก็ได้ที่เป็นผลไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้ได้ได้หมดเลยใช่
เพราะว่าไม่อยาก
ด้วย <laughs> พยายามลดอยู่ลดยากมากเลย ถ่ายอยู่อะค่ะ ละครรักเร่ช่อง เจ็ด น่าจะ on air ประมาณกลางปีอะค่ะ แล้วก็เป็นดีเจที่ เก้าสิบแปดจุดห้า Click เอฟ เอ็ม แล้วก็ทำพิธีกรอยู่ที่ True เนี่ยแหละค่ะ ใช่รายการ Showroom My Living ค่ะ
แบ่งเวลายังไงคะ
ก็เอ่อส่วนใหญ่งานก็จะรับในวันที่ไม่ไม่ไม่ต้องไปโรงเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชอบงานไหนมากที่สุด
ชอบดีเจสนุกสุดค่ะ
แสดงว่าชอบฟังเพลง
ใช่ค่ะ ก็เคยทำเพลงกับ Small Room ด้วยก็เลยเหมือนแบบโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่เลยนะคะ ที่เป็นตัวอย่างที่ดีนะคะ ไม่ใช่ว่าจะเป็นไฮโซหรือทายาทเซ็นทรัลนะคะ แต่ก็ทำงานหนักแบบเด็กทั่วไปค่ะ